กราบนมัสการครับผมมาครั้งแรกยังไม่เคยมา ครับ
มีอะไรสงสัยไหม
ก็
ได้ฟังมาก่อนไหม
เคยฟังครับ
แล้วมีอะไรสงสัย
ก็เหมือนอยู่ในเส้นทางครับผมก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่เรื่องปัญญานี่อาจจะยังไม่ค่อยได้ เดินปัญญาเท่าไหร่ครับ
ก็ดีนะ ก็ดีนะปฏิบัติก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ แต่ยังไม่สิ้นสงสัยมัน ยังแสวงหายังไม่เจอ จะถามอะไรไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำถามครับเพราะผมก็ เหมือนกับ ฝึกฝนไปทุกวันทุกวันระหว่างวันด้วยแล้วก็ มี ปฏิบัติเป็นหน้าที่ด้วยทุกวันอย่างเงี้ยทำติดอะไรครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆผมก็ได้ปฏิบัติมาต่อเนื่องสักประมาณสัก4 ปีครับ
มันยังไม่ชัดเจนในทางออกมันเหมือน จะออกแล้วคำไปเจอเอง ประตูที่มันเหมือนกระจกใสแล้ว มันหาทางออกไม่ได้หาทางพ้นทุกข์ไม่ชัดเจนในความพ้นทุกข์ ยังไม่ชัดเจน ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันยังไม่ มันชัดเจนในปัจจุบันน่ะไม่ใช่ไปชัดเจนข้างหน้า มันต้องเข้าใจในปัจจุบันนี้เลยธรรมชาติมันคือปัจจุบันขณะ ต้องชัดเจนในปัจจุบันขณะ ใครจะรู้ว่าความตายจะมีมาในวันพรุ่งนี้ มันจะไปรอว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ทัน ความตายมันอาจจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ก็ได้ อเชวกิจจะมาตัปปังโกจยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ว่าความตายจะมีมาถึงในวันพรุ่งนี้ มันต้องอะไรไม่ชัดเจนต้อง ซักไซ้ไล่เลียงเลยไม่ชัดเจนตรงไหนในทาง ในหนทาง สงสัยอะไร
คือที่ผ่านมาผมปฏิบัติก็ยังมี ความรู้สึกว่า มันทุกข์มันน้อยลงแต่ว่า ก็ยังไม่เห็นช่องทางที่แบบจะได้ ชัด ครับ
มันเหมือนทำงานไปด้วยใช่ไหม
ครับตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วครับ แต่ก็มีกิจวัตรอื่นไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ก็ให้เวลากับการอยู่กับตัวเอง
มันเอาอัตตาตัวตนเนี่ยไป กระทำไปแสวงหาทางพ้นทุกข์ มันไม่ได้เห็น อัตตาตัวตนไม่ได้ปล่อยวางอัตตาตัวตน
ครับ ในวิธีที่จะปล่อยอัตตาตัวตนนี่ก็ผมก็ ใช้วิธีเดินจงกรมแล้วก็เห็นร่างกายมันเดินไม่ใช่เราอย่างเงี้ยก็เห็นไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ เป็นตัวเราอย่างเงี้ยครับ
ไม่พอมันต้องเข้าไปถึงจิตนะ
ครับ
ต้องเข้าไปถึงจิต เราไปเห็นแค่นี้ร่างกายเราเดินแต่เราไม่เห็นจิตที่ยึดเป็นตัวตน เข้าใจไหม
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นจิตที่คิดจิตที่ กังวลจิตที่กลัวจิตอะไรเนี่ยจะเห็นอยู่ครับ แต่ก็ยัง แยกไม่ออกตรงนี้ครับ
ตรงนี้มันยังเห็นแต่ร่างกายต้องว่าเอาตัวเนี่ย ไปคำหาทางออกเอาตัวไปเอาตัวเราในตัวตนไปคำหาทางออกเหมือนกระจก ทางออกเป็นกระจกใสแต่หาทางออกไม่เจอติดขัด มันยังไม่ได้เข้ามาที่จิต มันจะไปติดแค่ที่ร่างกายตัวตน ไหนลองฝีมือครูบาอ่ะ
คือขอการนะครับ คือผมเข้าใจว่าที่หลวงตาบอกว่าให้เห็นจิตด้วยเนี่ยจิต ที่หลวงตาบอกเนี่ยคือ ตัวตนที่จะไปพยายามทำอะไร เช่น สมมติว่าโยมอีทคิดว่าฉันจะไปเดินจงกรมแล้วเนี่ย ไอ้ประโยคในหัวที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่าฉันน่ะ ตัวเนี้ย มันคือตัวตนที่ ผลักดันให้เราไปทำโน่นทำนี่ครับ คือความคิดมันก็มีความคิดที่เป็นความคิดฟุ้งซ่าน โน่นนี่นั่นอันเนี้ยโยมอีทอาจจะรู้ทันแต่ว่าความคิด ที่มันเป็นตัวตนน่ะที่ฉันจะทำอะไรฉันจะเอาอะไรเพื่อที่ฉันจะได้อะไร เหมือนกับเราภาวนาเพื่อที่ฉันจะได้เข้าใจฉันจะได้พ้นทุกข์เนี่ยครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงจิตที่มันมีฉันอยู่เป็นประธานตรงเนี้ย ที่มันมีความคิดที่มันมีฉันจะได้อะไรฉันจะเอาอะไรมันก็เป็นแค่ ของเกิดดับเหมือนกันคือก็แค่รู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยกับความคิดฟุ้งซ่านกับอารมณ์กับอะไรเงี้ย มันก็มีค่าเท่ากัน รู้ทุกๆปัจจุบัน ว่า มันมีสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นมีตัวเราเกิดขึ้นไม่มีมันก็ไม่มีแต่เมื่อไหร่ที่มีก็เห็นว่ามันมี พอจะเข้าใจไหมครับ
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับ
หมายถึงว่าผมพูดไม่ตรงประเด็นที่โยมติดหรือว่าที่ผมพูดอะ ไม่เข้าใจ ที่ผมพูดไม่เคลียร์หรือยังไง
คือ ผมอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยเข้าใจตรงประเด็นตรงนี้ครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ปฏิบัติมาผมจะไปดูที่กายเป็นหลักนะครับมันก็เลยจิตนี้ผมไม่ค่อยได้ดูครับ
ทีนี้ถ้าสมมติเราดูกายนะครับ ใครดูกายครับ
ก็มีตัวรู้ไปดูกาย
ตัวรู้ไปดูกายทีเนี้ย ตัวรู้เนี่ย มันคือ อะไร
ตัวรู้ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง
สิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะแล้วสิ่งสิ่งนี้ มันเกิดขึ้นตอนเราดูกาย หรือว่ามันมีอยู่ตลอด
มันก็เห็นจิตทำงานด้วย
เห็นจิตทำงาน แสดงว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอจูนศัพท์ก่อนคือจิตกับตัวรู้ของโยมอีทเป็นตัวเดียวกันนะครับ
เหมือนกับมันเป็นคนละตัวกันนะ
มันคนละตัว
คือรู้เฉยๆเนี่ยที่ผมรู้ก็คืออันนั้นก็เป็นรู้อันหนึ่งนะแต่ว่าที่จิตมันไปรู้กายแล้วก็หมายถึงว่าตัวรู้ที่ไปรู้กายแล้วก็ไปรู้ เวลา ตัวอาการของจิตเนี่ย ผมจะเห็นตรงนั้นอยู่
อันนี้คือพูดถึงวิญญาณขันธ์
ครับ
ใช่ไหม คือ สมมติว่ากายเดิน มีเวทนาทางกายเท้ากระทบพื้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้ว ก็มี วิญญาณที่ไปรับรู้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือเป็นวิญญาณก็คือเป็นขันธ์เหมือนกันสิ่งนี้ก็เกิดดับพร้อมกับเวทนา
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเราบอกว่า เราเห็นแค่ เวทนาและเห็นแค่ วิญญาณมันก็ยังไม่ถึงตัว ใจจริงๆทีนี้การจะทำให้ถึงตัวใจเนี่ย
อืม
มันก็ถึงไม่ได้แต่ว่า ตัวปัญหาจริงๆครับมันคือตัวเราที่จะเอาเราไปรู้
อืม
คือจริงๆทุกอย่างมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยที่จะไปพยายามที่จะไปรู้ถามว่าทำไมเราต้องรู้ด้วยอ่ะ เคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมเราภาวนาเราถึงจะต้องมานั่งรับรู้
อืม
ไอ้ตัวรู้เนี่ยเป็นตัวที่เราหมายไว้ ว่าการภาวนาเนี่ยคือการรู้ ทั้งที่ความรู้ จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว
อืม
แต่บางทีมันเหมือนกับเราไปทำหน้าที่แทนมันเราไปบอกว่าโอ๊ยฉันอยากจะ
อืม อืม
ตอนนี้ฉันภาวนาฉันอยากจะให้
อืม
สติมันดี
อืม
ตอนนี้มันก็คือการหมายความรู้เนี่ย ทีนี้ ไอ้การหมายเนี่ยครับ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้การที่เราไปหมายปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นของเกิดดับเหมือนกัน
อืม
แค่เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันก็เป็นแค่สังขารที่มันปรุงขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน อันเนี้ยคือ เห็นตัวตน ที่เห็นความเป็นตัวตนที่จะทะยานเข้าไปเอาอะไร เห็นตัณหาของตัวเอง พอเข้าใจไหมครับ
คือจะบอกเข้าใจมันก็ยังไม่ได้เข้าใจแบบทั้งหมดนะครับ คือ
ตอนนี้เลยก็ได้ครับ
จริงๆ ก็เห็นอยู่ว่าสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งอยู่ทุกอย่างทุกเรื่องนะมันก็ไม่ใช่เราอยู่ดี ที่เห็นตรงนั้นเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันก็ไม่มีมาก่อนแล้วมันก็มี ก็เห็นแบบเนี้ย แต่ว่าไอ้ตรงที่ ช่วงที่ผ่านๆมาที่ผมปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีเรานะไปปฏิบัติ แต่ผมไม่ได้แยกออกมาว่าอันนั้นมันเป็นสิ่งปรุงแต่งเป็น สังขาร ขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมจะแบบเหมือนกับว่าเราไปปฏิบัติโดยจนลืมไปมองว่านั่นมันเป็นสังขารทั้งนั้นที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยที่ผมปฏิบัติมานะส่วนใหญ่ก็
ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนภาวนาติดกันเกือบทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นเหมือนกัน ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็แค่ก็คือโยมก็บอกว่า โดยมากจะไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเราลองรู้จักมัน คือในเมื่อมันรู้จักแล้วเราก็เข้าใจมาแล้วว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นแค่สังขาร
อืม
มันก็จบละ มันก็จบตรงที่แค่มันเป็นสังขารก็คือไม่มีใครต้องทำอะไรกับความเป็นตัวตนที่ปรุงขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ส่วนที่บอกว่า เห็นทุกอย่างเป็น สังขารมันเหมือนกับว่าตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอวิชชาอีกตัวหนึ่งที่
อืม
มีเราไปคอยดูว่าทุกอย่างเป็นแค่สังขาร
อืม
ผมเพิ่งเล่าถวายหลวงตาไปเมื่อกี้ว่าผมเองก็ติดเหมือนกัน คือมันเหมือนกับว่า เราก็ฟังมาเนาะว่าทุกอย่างอ่ะมันก็คือสังขาร
ครับ
แล้ว เราก็ มองเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แต่ว่าเราก็ยังติดกับการมองอย่างเงี้ยอยู่ คือเราก็ยังหมายอยู่ว่าไอ้การเห็นอย่างเงี้ยคือการภาวนา
อืม ใช่
ทีเนี้ยผมก็จริงๆเนี่ยผมลองมาพิจารณาดูว่า เอ๊ะถ้ามันต้องเห็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย เราก็ พระอรหันต์ไม่สามารถจะฝันได้เลยเพราะเมื่อไหร่ฝันเนี่ยมันไม่ได้ภาวนามันไม่ได้มันมีตัวตน
อืม
เพราะว่า ในขณะที่ฝันเนี่ยเราไม่สามารถมาเห็นทุกอย่างว่ามันเป็นธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ การที่เราจะต้องมาเห็นนะมันอยู่ที่ ความเข้าใจของเราความเข้าใจของใจจริงๆว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของมันเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเรา ลองพิจารณาว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยร่างกายก็มีแค่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าธาตุรู้ทุกอย่างมันก็ เป็นปกติของมันอยู่แล้วณปัจจุบันในอนาคตในอดีตทุกอย่างมันเป็นของมันอยู่แล้ว เราจึงไม่ต้องไป เห็นให้มันเป็นธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้วสิ่งที่มันเกินมาคือเราไปเห็นให้มันเป็นธรรมชาติ เราไปมองให้มันเห็นว่าอ๋ออย่างเงี้ยมองมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ แต่ไอ้สิ่งที่มันเกินมาที่มันเป็นตัวตนน่ะ
อืม อืม
คือเราที่ไปเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ เพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นให้มันเป็นธรรมชาติเราก็จะพยายาม เห็นให้มันเป็นธรรมชาติ
อืม
คือจริงๆมันก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ผลักดันให้เราไปเกิดการกระทำให้เรามองตาม เหมือนกับจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ว่าอย่างเงี้ยคือถูกการที่เห็นเป็นสังขารเห็นเป็นอะไรเงี้ยคือสิ่งที่ถูกคือการภาวนา เข้าใจไหมครับ
ใกล้ๆแล้วครับ <laughs> คือมันเหมือนมีตัวเราเนี่ยเข้าไป มองว่าเราเห็นสังขาร ใช่ไหมจริงๆแล้วมัน
เออเออ
มีของมันเองอยู่แล้วอะแต่เราเองพยายามที่จะเข้าไปบอกว่าเราไปเห็นมัน
อ่า อ่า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 
อย่างนั้นนะ คือเราก็แค่เห็นมันแค่นั้นเองครับคือที่ผ่านๆมาเนี่ยผมจะเห็นตัวหนึ่งมันชอบไปพากอยู่เรื่อย แบบอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ตัวนั้นนะครับวันก่อนคุยกับหมอทีหนึ่งก็เข้าใจตรงนั้น เพราะว่าเห็นปุ๊บมันจะคอยพากคอยโน่นคอยนี่ก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เราไอ้ตัวนั้นอ่ะ ก็ผมก็พยายามมาอยู่กับใจที่มันไม่มีอะไร แล้วก็เห็นอะไรก็เห็นไปเรื่อยๆโดยที่มันไม่มีความพยายามที่จะไป อยากให้เห็นหรือไปอะไรเงี้ยที่ตอนนี้นะครับคือมาฝึกคือตอนหลังๆเนี่ยมาเริ่มมา ดูจิตหน่อยหนึ่งเพราะที่ผ่านมาผมก็ เดินมันตะพึดตะพือแต่เห็นแต่ ร่างกายเป็นหลักจะไม่ได้เคยมาดูจิตอะไรเลยตอนหลังๆนี่ก็เริ่มมาที่จะ แต่แรกๆก็จะเหมือนกับเราพยายามที่จะไปทำอะไรมันเยอะพยายามจะไปเห็นไปอะไรเงี้ยตอนหลังก็เลยเหมือนกับว่าเราอยู่เฉยๆมันก็อยู่เหมือนกับ รับรู้ธรรมชาติไปอย่างเงี้ยไม่ได้ พยายามที่จะไปเห็นครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ที่โยมพูดว่าอะไรนะอยู่กับใจที่ไม่มีอะไร อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
อยู่กับใจที่ไม่มีอะไร
ก็คือที่มันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรฮะก็แค่อยู่เฉยๆ ที่ฝึกตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าผมก็ไม่ไปเจอตำราที่ไหนบอกว่า
อ่าอ่า
ให้อยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
อ๋อแต่ไม่ได้ไปหมายใจว่ามันไม่มีอะไรเป็นอาการแบบนี้เนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่
อ่า
คือพยายามจะไม่ไป คิดหรือไป พยายามที่จะทำอะไรฮะหรือให้มันอยู่แบบอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็รู้สึกตัวเป็นพื้นฐานไว้แล้วก็ เหมือนกับให้มันธรรมชาติอะไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่างอะก็คือก็เห็นอยู่อะไรก็เห็นอยู่แต่ไม่ได้ ไปเพ่งไม่ได้ไปอะไร
มันเหมือนกับว่า รู้สึกตัวเป็นพื้นฐานไว้แล้วก็ เห็นว่าสิ่งต่างๆไม่มีอะไร อย่างนั้นป่ะครับ
คืออะไรเกิดขึ้นก็รู้อะครับแต่ไม่ได้เหมือนกับว่า ไม่ได้พยายามจะไป ทำอะไรกับมันอย่างนั้นนะคล้ายๆว่าตอนนี้ก็เพิ่งฝึกนะครับที่บอกว่า
อ่า
แบบเหมือนกับรู้ตัวแล้วก็ เห็น สิ่งต่างๆ เห็นโดยที่ไม่มีคนไปพากเห็นโดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันอย่างนั้นครับ
อืมคิดว่ายังมีการหมายสติอยู่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่
อ่ะมันแสดงออกมาในรูปแบบไหนเราถึงรู้ว่ามันมีอยู่ครับ
คือเหมือนมันยังมีคนไปคอย ไปคุมมันอยู่
อ่า
ที่จะให้ อยู่ตรงเนี้ยให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนยังมีอยู่
อ่าอ่าอ่าแล้วพอเรารู้ว่ามันมีอยู่แล้วความเข้าใจโยมคือยังไงครับ
ก็แค่รู้มัน ไม่ได้ทำอะไรกับมันบางทีเรา นั่งเราบอกว่าจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแต่บางทีมันก็จะมีคนไปทำอะไรใช่ไหมจะมีอะไรไปทำอะไรผมก็รู้อ่ะรู้ก็ไม่ได้ทำอะไรกัน
ทีนี้ที่บอกว่าเอ้ยจะแค่รู้มันอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ เราเอาตัวเราอีกตัวหนึ่งไปรู้มันหรือเปล่าเออตรงเนี้ยผมว่าน่าสังเกต
นะ ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
เออเออเออตรงเนี้ยน่าสังเกตเพราะไม่งั้นมันก็จะ เหมือนกับเราก็เหมือนกับไปสร้างตัวเราที่อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งที่จะไปดู
อืม
เออ
ใช่มันยังเหมือนยัง
ทีนี้ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆมันก็ทั้งหมดมันเป็นแค่สังขารหมดเลยเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเกิดตัวสร้างขึ้นมาด้วยความเคยชินเดิม เราก็เข้าใจว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นแค่สังขาร
อืม
เออ คือถ้าเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นสังขารเราก็จะยึดว่าการกระทำแบบนี้คือถูกมันต้องทำอย่างนี้จริงๆแล้วจะทำยังไงต่อไปอ่ะแล้วจะทำยังไงต่อไปเป็นสังขารไหมครับ ไอ้ความคิดที่บอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไง
ก็จริงๆที่คำสอนนี้รู้สึกจะเคยฟังของหลวงตาผมก็เคยก็เห็นอยู่ก็เห็นว่ามันเป็นสังขารกับวิสังขารใช่ไหม ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันแต่บางทีว่าแต่จริงๆแล้วมันคงมีตัวหนึ่งไปกระทำอยู่ ไปเห็นไปอะไรเงี้ย ไปเห็นอันนี้เป็นสังขารเห็นอะไรเงี้ยคราวนี้การที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมก็พยายามจะ ตอนนี้คือ ไม่ไปแทรกแซงมันไม่ไปทำอะไรกับมันก็แค่ว่า รู้เฉยๆว่ามันเป็นสังขารตอนนี้ที่พยายามนะแต่ผมก็เลยไม่ทราบว่าผมต้องฝึกยังไง <laughs> ตอนนี้
อ่ะแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ความอยากที่จะไม่ทำเนี่ยมันก็เป็นแค่สังขาร
ครับ
เออ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นว่า ฉันจะทำยังไงให้ฉันไม่ทำอะไร คือเข้าใจไหมครับไม่คือถ้าไม่รู้ทันว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นแค่สังขารเหมือนกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าฉันจะต้องไปทำให้ฉันไม่ทำอะไร
ก็จริงๆก็อยากจะไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเหมือนกับเรา เหมือนกับคล้ายๆปล่อยเกียร์ว่างอ่ะแบบไม่ทำอะไรแต่รู้ตัวอยู่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไอ้ปล่อยเกียร์ว่างทั้งคนปล่อยเกียร์ว่างทั้งคนรู้ตัวมันก็เป็นแค่สังขารหมดเลย เออ
แต่มันก็ยังรู้ตัวอยู่
อ่ะมันจะรู้มันจะไม่รู้มันจะหลับมันจะตื่นมันก็เป็นแค่สังขารที่มันทำงาน
ครับ
ไม่งั้นโอ๊ยจะต้องรู้ตัวอยู่เนี่ย <laughs> ฉันจะต้องรู้ตัวอยู่มันก็มีฉันที่จะไป
อืม
พยายามรู้ตัว
ตรงนี้เป็นตัวที่ติดอยู่ว่ามันคอยจะรู้ตัวอยู่เรื่อยฮะมันเหมือนมัน ฝึกมาแบบนี้นานแล้วมันก็เลย
มันเหมือนกับว่า จริงๆแล้วครับมันมีเรายึดสัญญา ว่าการภาวนาจะต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไง เออ คือผมเคยลองมาพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่า วันหนึ่งที่ สมมติว่าเราจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่การภาวนา เราจะเป็นทุกข์มากเลย เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยการภาวนาคือต้องทำยังไง เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือเราคิดว่าการภาวนาคือการต้องทำอะไร ทีเนี้ยผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันเป็นการยึด อย่างหนึ่งอะแล้วซึ่งถ้าเราเห็นโทษของความยึดตัวเนี้ย เออมันก็จะทำให้ เราวางจากความเข้าใจได้ ผมก็ยังไม่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ครับหลวงตา แต่จริงๆก็คือแชร์กันว่าผมมองเห็นว่าจริงๆอ่ะมันใช้สัญญาตัวเนี้ยในการมันเจือในความคิดอ่ะแล้วเราก็ไปเชื่อสัญญา ว่าการภาวนามันจะต้องทำอย่างเงี้ยจริงๆ
เพราะส่วนใหญ่คนทุกคนก็จะเข้าใจอย่างนั้น ว่ามันต้องมีทำไม่ทำมันก็ไม่รู้ มันก็เลยต้องมีทำวันนี้พอทำไปแล้ว มันเหมือนมันก็ ติดอะ ติดในการกระทำนั้นถ้าไม่ทำแบบนี้ก็คือไม่ได้ภาวนา
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหม มันก็เลยไม่ธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติก็เลยมันก็วนอยู่ตรงเนี้ยว่ายังมีเราไปทำอยู่ทุกครั้งโดยที่
อืม
ถึงแม้เราคิดว่ามันเราจะไม่มีแล้วมันแต่มันก็มีอยู่ดี
เวลาไม่ทำเลยเนี่ยบางทีผมก็เป็นนะผมก็แบบมีความคิดอยู่เหมือนกันว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆอ่ะมันบางทีมันก็ ยังโหยหาที่จะทำนะเออ จริงๆจริงๆมันก็เป็นมันก็สังขารมันก็ปรุงของมันอย่างเงี้ยเออมันเคยชินกับการที่จะต้องกระทำ
ผมก็ลองฝึกดูว่ามันรู้โดยไม่ต้องทำอะไรมันก็ไม่มีการกระทำ
มันฝึกอย่างนั้นไม่
แต่ไม่รู้ว่ารู้ถูกหรือเปล่า
คือผมมองว่าถ้าเราจะฝึกให้มันเป็นอะไรอะครับอันเนี้ยมันคือเรามีเป้าหมายไว้ก่อนแล้วไง ซึ่งเป้าหมายมันก็คือสัญญาที่เรายึดไว้นั่นแหละ คือผมมานั่งพิจารณาเอ๊ะถ้าวันหนึ่งร่างกายเราหายไป เออมันก็ไม่น่าเป็นไร แต่ถ้าวันหนึ่งความคิดความจำหายไปหมดเลยเฮ้ย ภาวนาไม่เป็นเลย เพราะว่าการภาวนาเราอิงสัญญาอยู่ มันยังไม่ใช่ ความเข้าใจที่มาจากใจมันใจมันยังไม่ได้ยอมรับ